นะ นี่คือนะคะความเจ๋งความที่มีฤทธิเดชของนะคะ พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่รู้ว่าพี่วันเนี่ยนะไม่ได้เรียนทางธรรมมาแต่พี่วันเนี่ยร้องขออธิษฐานขอ นะ ผู้ที่ไม่มาเกิดแล้ว ไม่มาในสามโลกแล้วเนี่ยมาหยุดการเกิดของลูกให้ได้ เพราะลูกเนี่ยเข็ดกลัวแล้วนะสิ่งเหล่านี้เลยอยากจะบอกน้องๆทุกคนนี่แหละคือการที่ท่านเนี่ยเห็นความตั้งใจแล้วพี่วันพูดแบบนี้พี่วันเนี่ยสวดมนต์ไม่เป็น แล้วก็อธิษฐานจิตก็ไม่เก่งแต่พูดตรงๆโท่งๆอย่างนี้ นะ แต่พี่วัน รักษาศีล เริ่มต้นเนี่ยพี่วันรักษาศีลเลยเพราะหนึ่งมันไม่ได้ใช้เงินนะแล้วศีลตัวเนี้ยพอผิดวันเนี้ยพี่วันไปพิจารณาศีลแล้วบอกท่านนะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านมาสอนวิปัสสนาหรือทำจิตตภาวนาหรือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะให้จับอยู่สองอย่างนะคะหนึ่งเส้นผมของตัวเองร่วงรู้ว่าตัวเองต้องตายเมื่อตายแล้วไปไหนนะพี่วันก็บอกว่าไม่มาแล้วนะก็คือนะ ขอให้รู้ว่าลูกเนี่ยปฏิเสธขันธ์ห้าแล้ว นะขันธ์นี้ไม่เป็นเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงถาวรของเรานะนี่คือสิ่งที่ท่านสอนตลอดนะแล้วพี่วันก็บอกว่าเนี่ย ใครที่มีวิบากกรรมเยอะๆใครที่มีก้อนกรรมที่ไม่ดีเยอะๆนะก็จะต้องที่จะฝึกนะวิปัสสนาแบบนี้เพื่อให้นะคะ สิ่งที่เป็นธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมตัวนี้ได้เติบโตแล้วก็ทำให้เราเนี่ยออกจากความยึดติดในขันธ์ห้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่วันเนี่ย เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับความสวยความงามทำสตูดิโอนะคะถ่ายภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่การตกแต่งการแบบแต่งเติมการที่ไปเสริมไปทำอะไรให้แบบจากตัวเองขี้เหร่ดำๆไม่สวยก็กลายเป็นคนที่ถ่ายรูปมาแล้วเนี่ยนะ มันก็ดูดีขึ้นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีปัญญาวิมุตติสักอย่างนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าโอเค ท่านให้ปฏิเสธแบบนี้แต่ในการปฏิเสธแบบนี้ เราจำเป็นนะคะที่จะต้องวิปัสสนาด้วยความจริงใจสม่ำเสมอแต่แบบง่ายๆนะ นี่แหละพี่วันจึงจะบอกน้องทุกคนรู้ไหมว่าพ่อใหญ่สอนพี่วันเนี่ยนะหลังจากถูกยกจิตแล้วนะว่าท่านให้พี่วันเนี่ย นะพิจารณาแบบไหนนะคะนี่คือสิ่งที่พี่วันมาแบ่งปันนะแล้วก็อันที่สองนะท่านก็บอกว่า นะพระพุทธเจ้าบอกว่าการอยู่ในวิหารธรรมการทำอานาปานสติ คือการระลึกนึกถึงลมหายใจลมหายใจก็มาส่วนของรูปร่างของร่างกายที่มองเห็น นะแต่เราจะรู้สึกได้ว่าลมเข้าลมออก ในเมื่อนะคะ เขาบอกว่านะคะ จิตวิญญาณตัวนี้หรืออารมณ์ ที่ปรากฏตัวนี้ถ้าเราไประลึกนึกถึงอะไร การมีสิ่งที่เรียกว่านะคะภพชาติเนี่ยหรือสิ่งตรงนั้นที่เราระลึกนึกถึงเนี่ย จะมาปรากฏให้มี ในสิ่งที่เราเหมือนนะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตรงนั้นเราก็เลยต้องเอาลมหายใจเข้าไปผูกติดไว้กับนิพพาน เพราะจริงแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่นะคะพัฒนาของจิตตัวเนี้ย นะพ่อใหญ่จะบอกว่าเนี่ยพัฒนาจากจิต สังขารที่มีอวิชชาตัวเนี้ยจะพัฒนา ไปเป็นธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเวลาลูกมีชีวิตอยู่ จำไว้ ความเป็นอรหันต์ของลูกจะอยู่ที่จิตก็จริง แต่ถ้าลูกมีทั้งปัญญาวิมุตติมีการเดินความดีในปัจจุบันลูกเอาความดีตัวเนี้ยไปทูลได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่วันก็เลยเอาความดีที่พี่วันเนี่ยนะได้ช่วยนะคะและก็ได้เมตตา ต่อนะในสิ่งที่เราจะต้องพบต้องเจอไม่ใช่เหตุบังเอิญตัวเนี้ยไปนะนำเสนอแล้วก็พิจารณา กราบทูล นะองค์พระเบื้องสูงที่พี่วันเคารพแล้วเนี่ยกราบทูลให้ท่านเนี่ยนำเสนอต่อ นายสัญญากรรมท่านเกณฑ์ชะตาชีวิตท่านตัวเชื้อโรคท่านตัวอุบัติเหตุอุบัติภัย จนถึงความสูญเสียต่างๆที่จะต้องเกิดตัวเนี้ยนะเป็นตัวใหม่ที่เราเนี่ยพอได้พบได้เจอว่าร่างนี้เป็นก้อนกรรมจริงๆนะแม้นจิตเราเนี่ยจะอยู่ในสภาวะได้นิพพานแล้วก็ตามแต่ร่างกายตัวเนี้ย ยังจะต้อง นะคะอยู่ในสุขทุกข์ของเขาเพราะฉะนั้นเราควรจะเอาสิ่งที่เป็นความดีปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ตรงเนี้ยนะพี่วันต้องมาสอนทำวันนี้พี่วันก็เอาความดีตรงเนี้ยนะไปคุย นะกับ ท่านตัวเชื้อโรคนะสุดท้ายนะคะ ท่านก็นะให้หมดอายุไขแต่พี่วันก็รับไปแล้วนะ ตีสองครึ่ง นะ พอ ตีสามครึ่ง ไปแล้วเนี่ยท่านเหมือนนะ ให้มีในเรื่องของการที่พิจารณา ธรรมและพิจารณาการทิ้งขันธ์ห้าโดยทิ้งเส้นผมว่าไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริงเพราะฉะนั้นในเมื่อนะคะลูกเนี่ยมีสภาวะจิตที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ฟังลูกอีกสักครั้งได้ไหมว่าวันนี้ลูกต้องสอนธรรมและท่านอยากให้ลูกสอนแก้ตัวไหนทำปาฏิหาริย์ให้เกิดรักษาโรคให้ลูกด้วยนะเนี่ยพี่วันก็เลยกลายเป็นคนที่เหมือนกับรับวิบากกรรมนะแต่น้อยนิด ค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วเราก็รู้สึกว่านะจากนั้นเราก็หลับดีนะคะจนถึง 11 โมงนะคะ 11 โมงก็นะท่านก็มาปลุกว่าอาหาร อาหาร ที่เหมาะกับเซลล์ของลูกอะมารออยู่หน้าบ้านแล้ว อ๋อเหรอก็รีบแบบนะเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันเนี่ย ต้องบอกนะคะ ก่อนหน้านี้ ไม่มีใคร ที่คิดว่า จะอยากทำบุญกับพี่วัน และไม่มีใครที่จะทุ่มเทกับการที่เรียกว่านะ เขา มีของดีแล้วเขาเนี่ยให้สิ่งที่ดีกับเรานะคะ ส่วนใหญ่พี่วันจะได้เป็นหนึ่งขนมไอ้ที่แบบหวานๆนะคะนะที่ทองหยิบทองหยอดที่เขามาไหว้พระแต่ก่อนนะคะพวกที่มีน้ำตาลเยอะๆหรือไม่ก็เป็นแบบว่านะบางทีได้กาแฟเนี่ยเป็นแบบกล่องเป็นกระป๋องเลยเพราะเมื่อก่อนนะแล้วท่านก็บอกว่า กาแฟตัวนี้เป็นสารเคมีนะถ้าเลิกได้ช่วยเลิกลูกรัก เลยบอกหนูกลัวหนูเลิกไม่ได้หนูติดละนะท่านก็มายกพลังวันหนึ่งทำให้พี่วันเนี่ยออกจากพวกแบบกาแฟอะไรได้หมดนะคะนี่เป็นสิ่งที่พี่วันจึง เชื่อและศรัทธาในสิ่งที่นะ เป็นการเชื่อมต่อแล้วเป็นการที่ขอความเมตตามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่วันก็ นะอยากจะมาบอกว่าปาฏิหาริย์เรื่องนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครทุกคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่สำหรับน้องๆอ่ะเชื่อว่าพี่วันเนี่ยนะ ไม่ใช่คนโกหกตอแหลสร้างเรื่องหรือสร้างโปรไฟล์แต่พี่วันเนี่ยรู้ว่าพี่วันเนี่ยนะ เกิดการเตือนของนะคะตัวเชื้อโรคหรือนะตัวกฎแห่งกรรมเนี่ย นะไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งมากถ้ามีอาการอย่างนี้พี่วันรู้แล้วว่าพี่วันจะต้องทำอย่างไรนะคะนี่คือสิ่งที่อยากให้น้องๆนะคะรู้จักวิปัสสนานะ ในการที่จะทิ้งขันธ์ห้าใครจะทิ้งแบบไหนก็ได้นะพิจารณาแบบไหนก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะพี่วันแค่เป็นคนหนึ่งที่นะคะ มีอาการที่เขาเรียกว่าขอพลังงานที่ดีจากเบื้องบนมารักษาธาตุขันธ์นะคะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวเราเริ่มสวดมนต์กันแล้วนะคะ